แม็กปักมันเร็วแม็ก ลูกพ่อไม่ง้อแม่ แม็กครับ แม็กปักมันนี่แม็ก แม็กเอ้ย อ้าว ช่วยกันปักมันเร็วเนี่ย อ่าปัก จิ้ม นี่ จิ้ม หนูจิ้มนี้ อ่ะจิ้มเร็ว อ่ะจิ้ม อีกออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย ลุงนี้ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวมาก็เดียก เกาออกมาแป๊บเดียวจะส่งนะเนี่ย อ้าวปัก ปักถูกปะนะหัวทิ่มหรือหัวขึ้นน่ะ ดูที่ ตาอยู่ไหนเอา กลับหัวก่อนกลับหัวก่อน กลับด้านปักเลย อ่าปักเลยจิ้มลงไปออกแรงเยอะๆอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ หัวทิ่มแล้ว ดกแน่นอนมันต้นเนี้ย หลิวยายหลิวปักมาแล้วหลิวนู่นนู่นยายหลิวมาแล้ว นู่นนู่นนู่น ปักจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้ม นี่ จึ๊บ มาทางนี้ย้ายมางี้ย้ายมางี้ ย้ายมางี้เร็ว มาเร็วย้ายมานี่เร็ว อันนั้นพอปักแล้วหนูมาปักอันนี้เร็ว มา ง่วงละเซ ว้า <laughs> มามาเดินไหวไหม มาอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ นี่ปักอันนี้อันนี้นี่ นี่ตรงตาน้ำนี่เดี๋ยว มา มาไหวไหม